โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมนะวันนี้ผม GE CAST ครับ ก็ ก็คือตอนนี้นะฮะ เราได้ทำการได้ถังมาแล้วหนึ่งถังนะ ซึ่งตอนนี้จะเป็นสองถังนะ ซึ่งผมใช้เวลานานมากนะ เอาจริงอะ ก็ถ้าจะฟาร์มอีกก็ต้องไปด่านเดิมนะ ซึ่ง ยังไงอะ ก็ที่เดิมนะ ก็เลือดต้องเต็มนะ แล้วก็เลือด เอ่อ หลอดเลือดจะเข้านะ โอเค โอเคเต็มนะผมนะ ได้เวลาไปละ อีกสอง quest นะ Stop the hacking นะผมนะ แล้วก็ Protect the Factory นะ
มึงคุยงานแล้วมึงก็ชาเขียวทำงานแล้วข้างหลังแล้วมึงก็ต่อยมวยอยู่
ก็ ตอนนี้ก็ต้องรีบนะ อ้อ ทะเลทรายนะ
ไม่มีความ
ฉันจำได้ว่า กูรักซีโร่ โชคดีซีโร่นะ โอเคลงมาเดินฮะอ๋อ นี่เก็บแล้วนะ รอสักครู่นะ พอดีเมื่อกี้นะ คือเป็นที่เชลทำนะ โอเค กันไว้ก่อนนะ เพราะว่าผมไม่ชอบไปเซฟมั่วซั่วนะ โอเค โอ้ อ้อ ใช่ เราได้ธาตุไฟแล้วนะ ทุกอย่างมันก็จะแพ้ ไอ้ที่น่าเกลียดนะ โอ้โห คือได้นะ โห โอ้โห เกือบเกือบนะ อ๋อ อันนี้คือ อ๋อ มันบีบนี่เอง เออ คืออะไร อ๋อ มีนี่เหรอ โอ้โอ้ อันนี้นะก็จะเป็นที่ขึ้นนะ ขึ้นได้นะ แต่ว่าอาจจะใช้ยากนิดหนึ่งนะ แต่ผมก็จะลองดูนะ ได้แล้ว ปัญหาอยู่ที่ว่า ขออยากเซฟครับ <laughs> ไม่อยากตกลงไปครับ ทรมาน โอเค เนี่ย ขอบอกก่อนนะ ผมอาจจะเก็บของไม่ครบนะ โอ้ อ้าว อีกแล้ว โอ้ มานะ อันนี้คือ มาเอาของหรือเปล่า นะ โอ้โอ ผมจะสำรวจนะ โอเค อาจจะยอมเสียเวลานะแต่ผมยอมนะ เดินทั่วๆก่อน โอ้ มีกล่องเว้ย เป็นไซเบลธรรมดานะ เริ่มจากซ้าย ไม่มี โอเค โอเค โอ้ เยอะนะ เยอะ หมายถึงมอนอะ เยอะไป โอเค โอเค ตรงนี้ก็ที่ฟาร์มได้เหมือนกันนะ อืม โอเค ผมไม่รู้ผมเจอครบหรือเปล่านะ โอเค อันล็อกนะ อ๋อให้ทำลายเหรอ โอเค นะ เป็นไซเบอร์เอลนะ ได้มาก็โอเค น่าจะให้ออกนะ อ้าวลงไง ไม่ใช่ทางทางยาว เอาตอนนี้ครับลงทางครับมาแล้วครับ อ๋อนี่ไง เอาไม่ใช่ชิบหาย ตัวอะไรวะ โอเคนะ ตอนนี้ก็คือ รอดนะ เดี๋ยวส่ง อ่ะ อ่ะ ผู้พิทักษ์เอียว ท่านน้ำนะ ฉันชื่อวิริธานนะ เป็น เอ่อ หนึ่งในสี่ในการเดียนนะ นะ ของมาสเตอร์เอ็กนะ คือก็มันจะกัดซีโร่นะเหมือนเดิมนะ เรื่องการแพ้ไฟก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะ เรื่องหนานี่น่ากลัวสุดนะจำไว้ ผมจะรู้ไหมนะ โอเค ใครจะไปยอม โอ้โอเค โอ้ย ตายซะเถอะ โทษทีนะ โอ้โหใบโพนะ โดน โดนหนามตายแน่ๆเลย โอเคได้ อี โอ้ แย่กว่าเดิมอีก ก็นะ ยากนะ อี นะ แดงเลยผมตอนนี้ ก็ ไปไม่ได้นะ โอ้เซ็งไง ไม่เป็นไร ก็ mission ต่อนะ สุดท้ายนะ ก็นี่เป็นภาคหกนะ ไอ เอ่อ อี พี ที่หก เออ ไม่ใช่ภาคหกนะ อันนี้น่าจะยากน่าดูนะ แต่ก็ save กันไว้ก่อนก็ดี โอ้ ไม่ต้อง save เลย เฮ้อ คิดจะทำอะไรฉันรู้ ฉันชื่อเพนตัมนะ เป็นหนึ่งในสี่การ์เด้นอีกแล้วนะ ก็แมตเตอร์เองนะ มันเป็นนินจานะ เหมือนไม่ยอมให้ยอมให้ไปนะ โอ้ เหมือนจะตัวนี้จะเป็นท่าทั่วไปนะดูสิ โอ้ โห ยากเหมือนกันนะ โอเค ก็เข้าใจนะมันยาก โอเค คืออะไรเอ่ย โอ้ นะ ใช้เอลให้หมดเลยก็ได้นะ ไม่มีปัญหา บางตัวนะ เพราะเอลมันก็มีข้อจำกัดของมัน ว่า ผมอยากเซฟนะ แต่ แต่ก็ไม่อยากจะโกงนะ โอ้ โอเค ยอมนะ โอ้ อ๋อ เป็นวิญญาณ เป็นแค่เงานะ อะไรอะ There is no time นะ ไม่มีเวลาแล้ว before the bomb อ้าว มีระเบิดนะ now โอ้ ระเบิดนะ นับเวลาด้วย เชฟเลยนะ โอ้โห ด่านเดิมด้วยว่ะ ชิบหายแล้ว โอ้ไม่หมา ไม่ถึงเวลาแล้ว กูต้องรีบเลย ซึ่งระเบิดอยู่ไหนมั่ง แปดจุดใช่ไหม แปดลูกนะ ระเบิดแปดลูก ชิบหายแล้ว จากที่จะเซฟนะ ไม่เซฟแล้วครับ ดูดีนะ ผมมีของเนี่ย โอเค นี่นะ เป็นระเบิดอย่างนี้นะ ตีระเบิดนะ ให้ระเบิดพังนะ หรือเปล่า อ่ะ โลนะ อ๋อ เก็บระเบิด โอเค โหยาก โห ยากนะ ปีนต้องปีนดูด้วยนะเพราะว่าแม่งบางทีมันไม่นั่นไม่บอกด้วย โอ้นี่ไงกูเจอละ โอ้ โอเค ตั้งสมาธินะต้องสูงเลย โอ้ก็บนนี้อ้อ โอ้โดนยังไงวะ เออดูมันทำ โอ้ ละเกียดแล้วเนี่ย จริงๆ โอ้ยโอ้โห อ่ะอย่า โอเค โอ้โห หนึ่งนาทีกว่าแล้วนะ เอ้าอีกหนึ่งลูกอะเฮ้ย เฮ้ยอีกหนึ่งลูกอะ อยู่ไหนอะ อีกหนึ่งลูกอยู่ไหนอะ โอ้ กว่าจะเก็บครบโคตรยาก รอไปทีที โอ้ โคตรเหนื่อยเลย โอ้ โอ้กว่าจะจบนะ โหไฟแดงเยอะ ให้กูพักบ้างก็ได้นะกูเหนื่อย มาไม่หยุดเลย อ๋ออ๋อไอพวก อีกไอพวกมันมาถล่มเลยนี่หว่า อ่า อ่ะเหนื่อยอยู่นะตอนนี้ ผม ผมบอกเลยว่าไม่เหนื่อยชิบหายก็จะหาระเบิดเจอผมแม่งหาระเบิดตั้งนานสรุปคือแม่งอยู่ข้างๆนั่นเอง โอเค ก็ตอนนี้นะ ก็คือเหมือนให้เล่นต่อเนื่องนะ แต่ก็ นะ แต่ผมจะหยุดเพียงเท่านี้นะฮะโดยการเซฟตรงนี้ไว้นะฮะโอเค See you again นี่ค่ะมา goodbye ครับรอเล่นนะครับไอ้เหี้ยใครจะอยู่ล่ะแม่งกูต้องฟาร์มอีกอ้อไปดิรออะไรอ่ะ อ๋อตัวปินนะ โหไม่ทุกคนเป็นไรเลย เปิดไม่ได้ เข้ามาแล้ว แล้วคือกูต้องไปไหนนั่นแหละคำถาม อ๋อมาช่วยคนนะ ไม่ยุ่งเว้ย ยังเข้าไม่ได้นะ เข้าไหมไม่ได้เข้า ซีโร่บอกไม่ไม่คนแล้วเอเอสเอสเอสอาร์ไม่รู้จักแล้วเว้ย โอเคเข้าไม่ได้ เฮ้ยตุ๊กตา ไม่ใช่เหรอ ขอโทษเชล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  โอ้โหลิงนี่ แฮไฟฟ้าเปล่าวะ เรียกว่าวูคองก็ได้นะ ก็เชื่อว่าวูคองเนาะ เออ ทางอีนิดนึง โอเคเกือบเต็มไม่เป็นไร ผมอยากจะทำการอย่างนี้เหลือเกิน โดยที่แบบ สแปมนะ ฮะ ผมไม่เก็ต ได้ไซเบอร์สองตัวนะ ได้ อี วอริเออร์ โอ้ ตอนนี้นะ ก็ได้เคลียร์อะไรเกิดขึ้นหลายอย่างนะ ก็แบบ โอ้ ยันพาร์ทนี้นะ หืม เอ้า มี มีเอลนะ เอ่อ ไอคนนี้ก็จะเป็น X ตัวนะ ตอนนี้ก็เป็นแค่วิ เป็นไซเบอร์เอลที่แบบว่าเป็นพลังงานทุกชนิดนะ ตอนนี้นะ ก็ มาโชว์แค่นี้เดียวนะ เดี๋ยวพอภาคสองภาคสามนี่ก็จะเห็นเต็มตัวนะ เอาแบบลางๆนะ ก็ตอนนี้คือ เซฟนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะต่อไหม ไม่ต้องต่อเย้ โอเคครับ เหนื่อยครับ ผมก็บอกเลยว่าแม่งได้ E ยาวแน่นอนนะ เชื่อผมนะ เออ ก็ นะ เชล เลิกสั่งกูได้แล้วนะ ขอร้อง <laughs> นะ โอเค ก็บอกเลยว่าเกมนี้ก็อัดเยอะยาวแน่นอนนะ ภาคสองนี่ เอ้ย ภาคหกเนี่ย ภาค ภาค อี พี หก เออ แม่งนานแน่นอน ชัวร์แน่นอนนะ บอกเลย ก็ วันนี้คงไม่ได้ลงวันนี้นะ วันอาทิตย์ แต่คงอาจจะลงวันจันทร์หรือไม่วันอังคาร ผมอาจคิดล่วงหน้าไปก่อน แล้วค่อยไปลงวัน วันจันทร์อังคารที่ผมไปทำงานนะ โอเค ก็ see you again นะครับ goodbye ครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ โอ้ย เหนื่อยชิบหาย